สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ บริหารธุรกิจการเงิน การโฆษณา การขาย และการตลาด Psychology เป็นคำนามนะคะ การศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของจิตว่ามีผลต่อพฤติกรรมที่แสดงออกอย่างไร ความคิด จิตใจ จิตศาสตร์ จิตวิทยา ศาสตร์ที่ว่าด้วยการศึกษาเกี่ยวกับจิตใจ เรามาดูบทความนี้กันนะคะ Most successful business people and advertisers have some knowledge of psychology and uses to increase business They know that all of us have some fear. All of us are dissatisfied with something about ourselves. Advertisers give us hope that we'll be better, more attractive, younger looking, happier.
If we buy their product. They make us worry that we'll be uglier or older looking or sadder if we don't buy it.
ค่ะ ในความเป็นจริงนะคะ การโฆษณา การตลาด และการขายก็เป็นเทคนิค เพื่อที่จะได้ขายสินค้าได้เพิ่มขึ้น บทความนี้กล่าวถึงเรื่องใดคะ แปลได้ว่า นักธุรกิจและนักโฆษณาที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มีความรู้เรื่องจิตวิทยาอยู่บ้าง และใช้มันเพื่อเพิ่มรายได้ พวกเขารู้ว่าเราทุกคนมีความกลัวบางอย่าง เราทุกคนไม่พอใจในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวของเราเอง นักโฆษณาให้ความหวังกับเราว่าจะดีขึ้น เช่น มีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้น ดูเด็กลง และมีความสุขมากขึ้น พวกเราซื้อผลิตภัณฑ์ของพวกเขา พวกเขาทำให้เรากังวลว่าเราจะน่าเกลียด พวกเขาทำให้เรากังวลว่าเราจะน่าเกลียดขึ้น ดูแก่ลง หรือเศร้าใจยิ่งขึ้น หากเราไม่ซื้อมัน ตรงนี้นะคะเป็นบทความ พูดถึงข้อเท็จจริงในการทำโฆษณานะคะในการสร้างสรรค์งานโฆษณา อยู่ในหมวดของงานบริหารธุรกิจ การขาย การโฆษณา และการตลาดนะคะ เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงของบทความนี้ ซึ่งผู้บริโภคก็สามารถที่จะประมาณตนเองได้นะคะทีนี้เรามาพูดถึงภาษาอังกฤษกันว่ามีคำศัพท์ใดบ้างในเรื่องของ Psychology นะคะ ก็คือจิตวิทยา จิตวิทยาเรื่องนี้ อย่างที่ได้เกริ่นไปในทางต้นคลิปนะคะว่าการศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของจิตว่ามีผลต่อพฤติกรรมที่แสดงออกอย่างไร ความคิดจิตใจ จิตศาสตร์ จิตวิทยาเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการศึกษาเกี่ยวกับจิตใจ บทความเมื่อสักครู่ที่เราใช้คำว่า it นะคะ it แทนอะไรคะ แทน some knowledge of psychology จากบทความนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า it ตรงนี้เราใช้แทนความรู้ของกระบวนการจิตวิทยา it ในที่นี้นะคะ แล้ว they ล่ะ they เราใช้ในเรื่องของอะไรคะ บทความนี้พวกเขาเวลาที่เราอ่านแปลภาษาอังกฤษนะคะ อ่านแปลสอบ reading นะ หรือการทำข้อสอบปรนัยแต่เป็นบทความนะคะ They ก็คือ most successful business people and advertisers แปลว่าอะไร ก็คือนักธุรกิจนะคะ คนที่ทำธุรกิจหรือผู้ที่ทำการโฆษณานะคะ นักโฆษณา advertisers คือนักโฆษณา most successful ที่ประสบความสำเร็จส่วนมากแล้ว เขาก็ใช้คำว่า they คือแทนเขาเหล่านั้น ซึ่งเราไม่ทราบว่าเขาเหล่านั้นเป็นใครบ้าง แต่ว่าในบทความนี้ใช้ they นะคะ Their อะไรคะ Their of most successful business people and advertisers their ก็คือเป็นสรรพนามของ they คือพวกเขาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จจากการโฆษณาส่วนใหญ่แล้วใช่ไหมคะ most ก็คือส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จนักธุรกิจก็คือได้จากการโฆษณานะคะ It their product it ในที่นี้แทนอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ของพวกเขา it แทน product ผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆ ที่เขาโฆษณานะสำหรับความสามารถในการใช้จ่ายนะคะ ถ้าเราพบสิ่งที่เรามีความอยากจะได้อยากจะซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะมันจะเป็นเรื่องของ demand supply ความต้องการซื้อความต้องการขายนะ บริหารธุรกิจ แต่ผู้บริโภคก็ประมาณตนได้นะคะ เพราะว่าโฆษณาก็มีหลากหลายสินค้า เราไม่สามารถที่จะซื้อได้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าท่านใดมีกำลังในการซื้อก็ประเมินประมาณตนเองได้ว่าจะซื้ออะไรแค่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เอามาดูจิตวิทยานะคะ จิตวิทยาภาษาอังกฤษก็คือ psychology ออกเสียงว่า psychology นะคะ psychology หรือ psychology หมายความว่าการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ของภาวะทางจิตที่ส่งผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ออารมณ์หรือพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งหรือพฤติกรรมต่างๆนะคะจิตวิทยาไม่ได้อยู่ในเรื่องของกระบวนการทางการแพทย์เท่านั้น จิตวิทยายังอยู่ในกระบวนการของการศึกษาทุกๆสาขาวิชานะคะ ทีนี้เราได้พูดถึงบทความเกี่ยวกับการโฆษณา เราก็ย้อนกลับไปพูดถึงการโฆษณาที่เป็นหลักจิตวิทยา I studied psychology in college อธิบายหรือแปลได้ว่าฉันศึกษาจิตวิทยาในมหาวิทยาลัยนั้นนะคะตัวอย่างนะ ท่านใดเคยศึกษาหรือว่าลงทะเบียนเรียนจิตวิทยานะคะ โดยส่วนตัววิทยากรเคยเรียนนะคะ I studied psychology in college นะคะ college แปลได้ว่าวิทยาลัยก็ได้ มหาวิทยาลัยก็ได้ แต่ว่าถ้าเราคุ้นชินกันว่าคำว่า university สำหรับประเทศไทยนะคะ เราจะมักเรียกมหาวิทยาลัยว่า university แต่ความจริงแล้ว college ที่เรามักจะเรียกว่าวิทยาลัยอะค่ะก็สามารถแปลได้ว่ามหาวิทยาลัยได้เช่นกัน แต่ว่าเขาจะไปดูในเรื่องของ diploma เช่น ใบประกาศนียบัตรในระดับใดหรือใบการศึกษาที่จบในระดับบัณฑิตนะคะ หรือ Master ปริญญาโทนะคะด็อกเตอร์ปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต ก็จะมีบัณฑิต มหาบัณฑิตใช่ไหมคะ บัณฑิตก็คือระดับการศึกษาปริญญาตรี มหาบัณฑิตการศึกษาระดับปริญญาโท และดุษฎีบัณฑิตก็คือการศึกษาระดับปริญญาเอก แล้วก็ยังมีวิทยาฐานะของผู้ที่เทียบเท่าได้นะคะ เทียบเท่าระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ใช้คำว่าเทียบเท่า เราจะเรียกว่าคุณวุฒิของผู้ที่มีความสามารถนะคะ หรือว่าผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิที่เทียบเท่านักศึกษาที่จบระดับดีกรีนะคะ หรือ master หรือดุษฎีบัณฑิตทีนี้เรามาดูภาวะทางจิต จิตในที่นี้คือจิตใจนะคะ จิตใจความคิด เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์บางอย่างนะคะ เขาบอกว่าภาวะทางจิตของใครบางคน โดยเฉพาะภาวะที่ทำให้เกิดอารมณ์หรือพฤติกรรมที่ไม่ปกติในความหมายนี้สามารถที่จะใช้ในรูปของพหูพจน์ได้เรามาพูดถึงไวยากรณ์ด้วยนะ ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ ในรูปของพหูพจน์จะเป็นอย่างไรอะคะ เมื่อเราใช้ psychology ที่เป็นพหูพจน์ก็ต้องเป็นอะไร psychologist นะพหูพจน์นะ G แล้วก็ I E S นะคะ G Y นะคะ พอเป็นพหูพจน์ก็เป็นอะไรคะ G I แล้วก็เติม E S ตัวอย่างนะคะ We need to understand the psychology of the two people involved in the incident อธิบายหรือแปลความได้ว่าเราจำเป็นต้องเข้าใจภาวะทางจิตของคนสองคนที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ จิตใจความคิดนะคะ อย่างเช่นเวลาที่ มีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันคำว่าจิตในที่นี้เราอย่าไปตีความหรือแปลความว่าเป็นเรื่องของ วิกลจริตนะคะ เพราะว่าคำว่าจิตใจคือความคิด การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มาดูตัวอย่าง we need need นี่คือเป็นความจำเป็น ถ้า want เป็นความต้องการ การใช้ want นะคะ want แปลว่าความต้องการ need แปลว่าความจำเป็น นะผู้ที่ได้ศึกษาบริหารธุรกิจจะได้เจอสองคำนี้บ่อยนะคะ want แปลว่าต้องการ ฉันต้องการซื้อ need แปลว่าจำเป็น สิ่งนี้ฉันจำเป็นต้องซื้อ ถ้าพูดถึงการขายเนาะ จำเป็น วิทยากรเคยศึกษามานะคะ เรื่องบริหารธุรกิจ We need to understand the เป็นพหูพจน์และ psychologies เพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องใครคะ เรากำลังพูดถึงเรื่องของ พฤติกรรมของคนสองคนที่เขาไม่เข้าใจกัน We need to understand the พหูพจน์นะคะ psychologies นะพหูพจน์ นะถ้าแบบนี้เป็นอะไรคะ เอกพจน์ Of the two people of the two people ถ้ามีมากกว่าคนสองคนเราก็ เปลี่ยนคำอธิบายตรงนี้นะคะ Involved in incident แปลความว่าเราจำเป็นต้องเข้าใจภาวะทางจิตใจของคนสองคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ In incident แสดงว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างแหละ ที่คนสองคนเขาไม่เข้าใจกันนะคะ สรุปสำหรับการยกตัวอย่าง เราก็ได้อธิบายความนะเรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้วิทยากรขออนุญาตอธิบายบทความนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนนักศึกษาและวัยทำงาน ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ